เป็นวิลล่าเดี่ยวนะครับที่6บดรูม6ห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดนะครับของโซนิวาคีเดี๋ยวไม่กี่ก้าวเราก็อยู่กับชายหาดแล้วนะคะที่ผมเห็นยูเห็นยิวก่อหมดเลยอะริลล่าสโตรงนี้เี่ยวมาให้ด้วยเราขอแบบพิเศษให้กับโลสโก้เท่านั้นนะครับ จะเป็นยังไงเราเดินทางที่ความสูงเท่าไหร่9,000ฟิตต่างๆนานาเหล่านี้นะคะคือดีมากแล้วก็อุ่นใจมากๆเลยที่นั่งสะดวกสบายมากเราไปดูที่นั่งกันดีกว่าเครื่องบินลำเนี้ย นั่งได้8คนด้วยกันนะคะแล้วไฟของเราเนี่ยก็สะดวกมากๆกับตันให้ความปลอดภัยอย่างแบบสูงสุดเลยมองเห็นวิวตลอดทางที่สำคัญมีสัญญาณโทรศัพท์ด้วยนะทุกคนเวลาทั้งหมดที่เราบินคือ1ชั่วโมง10นาทีค่ะเป็นเวลาที่กำลังดีเลยสำหรับการบินมานะถ่ายรูปเก็บภาพความประทับใจนะคะคุยกับเพื่อนนะคะมีน้ำตาแตกกันไปหน่งดอกด้วย ท่าเรือไม้สีไปที่โซเนวาเคลีนะครับเราใช้เวลาประมาณ5-10นาทีนะครับอยู่ที่ว่าขึ้นจะแรงหรือไม่แรงนะครับผมแล้วก็ท่าเรือหลักของเราจะเรียกว่าท่าเรือเจสตี้นะครับผมสวยมากเขาบอกว่าวันนี้ขึ้นแรงนิดหนึ่งแปลว่าเราจะถึงไวขึ้นขึ้น อยู่กันตอนนี้ก็คือวิลล่าที่18นะคะวิลล่าที่18นี้จะมีความพิเศษก็คืออยู่หน้าหาดส่วนตัวเลยนะคะเราสามารถเดินลงไปที่หาดส่วนตัวได้เลยแล้วก็วิลล่านี้ก็จะมีด้วยกันอยู่5ห้องนอนนะคะซึ่งเป็น4ห้องนอนใหญ่แล้วก็1ห้องนอนเด็กน,นะคะ ว้าวใหญ่มากาเลยค่ะแล้วก็ดูโปรง่งแล้วก็ดีไซน์เขาแบบเก๋มากๆเลยเป็นหข้สงสำหรับทำกิจกรรมต่างๆหรือว่าใครที่พาครอบครัวใหญ่มาหรือเพื่อนร่วมงานที่แบบเป็นกลุ่มสามารถมารวมกันอยู่ตรงนี้ได้เลยนะคะแล้ววิลล่านี้นะคะมีความพิเศษก็คืออยู่ติดหน้าหาดเหมือนมีใช้หาดส่วนตัวเลยนะคะเราไปดูวิวกันเลยคือแบบวิวร้อยล้านมากๆเมื่อเกิดว่าไม่ได้มากับโรสโกนะคะคงไม่ได้แบบวิลล่าหรือห้องพักที่ดีขนาดนี้นะคะแล้วแบบ เป็นทริปรถโกที่เป็นพรีเมียมมากๆเลยทุกทริปของโรสโกก็คือจะมีความพิเศษแบบนี้ตลอดเลยนะคะอยากให้ทุกคนได้มากันนะคะไปดูวิวไรส์ร้านกันเลย หน้าบ้านของเราเลยนะคะ วันนี้เราอยู่ที่โซนิวาคิรีใช่ครับบ้านหลังที่63หลังใหญ่ที่สุดในโซนิวาเลยนะคะและจุดเด่นพิเศษของหลังนี้เลยนะคะก็จะเป็นห้องอะไรคะพี่ป๊าอันนี้เป็นห้องเกสเกสแบบพิเศษเกส3เราจะพาไปดูเกส3แบบพิเศษ2นะครับเพราะว่าเขาบอกว่าไม่มีที่อื่นค่ะหลังอื่นก็ไม่มีแบบนี้มาดูกันครับนะครับจุดเด่นคือมีลอสโก้ด้วย จุดเด่นของห้องนี้นะคะมีโรสโกมีโรสโกด้วยหมนะคะบอกเลยว่านี่คือความใส่ใจของโรสโกจริงๆนะคะมีแบบนี้ทุกห้องเลยใช่ค่ะนี่จะมีนะคะมองเห็นทะเลอย่างชัดเจนนะคะแล้วก็มีที่นั่งเล่นต่างๆได้นะคะใ่คมีทีวีอ่านี่ก็คือทีวีนะทุกคนนะครับอยู่แหละที่นี่เป็นเขาเรียกวิลล่า63นะครับเป็นวิลล่าเดี่ยวนะครับที่หกเบด룸ห6ห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดนะครับของโซนิวานคิรี และเราจัดให้เราด้วยนะครับอันนี้นะคะก็คือจะเป็นห้องทีวีรูมนะคะก็เียว่าจุกันได้กว่าแบบ50คนได้ไหมเพราะว่าที่กว้างมากเลยนะคะนี่เดี๋ยวมีระเบียงด้วยค่ะทุกคนวิวสวยมากเป็นวิวทะเลนะคะไปดูกันค่ะว้าวโอ้โหสุดยอดเลยคนแบบอยากเห็นมากมากเลยนะคะวิวตรงหน้าคือมันสวยมากเลยเรียกว่าี่พาโนรามาเลย คือแบบเห็นแบบกว้างมากใช่ครับสวยจริงซึ่งเขาเขาเคลมไปว่าตรงนี้คือวิวที่เห็นทะเลมากที่สุดใช่แล้วก็มีดวงอาทิตย์ที่ตกดินนะคะดวงทีตตกดินพี่ครับไม่ใช่คือชมวิวดชมวิวดวงอาทิตย์ตกดินที่สวยมากนะคะตรงนี้แล้วนี่อ้โหสั่งไว้น้ำใหญ่มากเลยมีข้างล่างด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันดีกว่าค่ะว่าจะว้าวขนาดไหนนะคะ เขาปลูไว้ให้เราสวานบ้างหมอ,อย่าวคือเมื่อกี้ที่มานี่เห็น,ตน,นแต่ด้านหลังนะอันนี้พเพ <ๆ S 1> ิ่งเห็นเลยทุกคนสวยม,มากไม,<า>ม่เมื่อกี้มันคือเดินมาแล้วก็เดิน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 เล่นแต่ไม่ได้ดูละเอียดขนาดนี้ก็แบบวิธีใช้อะไรต่างๆนะคะดมะีมากๆหมายถึงวิธีใช้ห้องนี่หรอใช่วิธีใช้วิธีแบบเหมือนกับป้องกันนู่นนี่นั่นนะคะคือไอ้ที่งงก็คือไอ้กล่องเนี้ยคืออะไรตู้นี้เขาเอาไว้ท้ายปเตียงทำไมต้องลองเปิดด้วยหรอโอ้ยทีวี แบบไหนนี่โอ้ my god มายังไงแบบนี้เลยเหรออ๋อเข้าทีวีไว้แบบนี้เลยเหรอแต่แน่นอนเรามาถึงที่นี่เราดูวิวดีกว่าใช่ข้างนอกนะครับวิวที่หลังจากทีวีเมื่อกี้นะครับอย่างที่บอกพอเก็บทีวีแล้วไปดูตรงนี้ก่อนสวยกว่ามันมีสไลเดอร์ไปใช่ไปเลยว้าวนี่เลยดีเสไลเดอร์ด้วยนะคะทุกคนใช่ดูมันสักเนี่ยนั่งแบบว้าวว้าว ันอลังการม,มากคือมันแบบเห็นซีวิวโอเวอร์ออลมากๆแล้วก็แบบมีที่นั่งแบบว่ารวม Family เราได้เลยค่ะอันนี้นาาที่เด็ด<น>ทีเด็ดมากาอันนี้บอกเลยนะคะโอเวอร์ออลแล้วก็ซีวิวมากบรรยากาศสุดยอดมากๆนะครับอิ่มเอมจริงๆแค่ได้มารีวิวให้ทุกคนดูเนี่ยก็อยากจะไปโดดน้ำแล้วนะคะพร้อมากๆเลยชุดนร้ใช่นะอยากบอกทุกคนว่าทุกคนครับ ชีวิตแบบนี้หาได้ง่ายก็จริงแต่หาได้ดีและไม่ต้องเสียเงินไม่แต่บาทเดียวกับรถโตครับ แล้วข้ามดิงนะคะเราก็เลยมานิดนึงเราจะเจอห้องนี้นะคะเป็นห้องลับที่หลายคนอาจจะชอบมากนะคะห้องนี้เดินเข้ามากลิ่นจะแบบฟุ้งมากแล้วเท้าก็จะเย็นหนาวัหมดตอนนี้ก็คือหนาวมากเลยค่ะและห้องนี้นะคะเปิดทั้งวันจนถึงห้าโมซึ่งเป็นเวลาของเซนว่าแต่ถ้าเป็นเวลาไทายก็คือช่วงสี่โมนั่นเองค่ะก,กินกันเท่าไหร่ก็ได้และที่สําคัญคือฟรีนะคะกินเท่าไหร่ก็ได้เอาไปกินที่ห้องที่ไหนก็ได้เลยหยิบเท่าไหร่ได้ไม่อัน้น แต่แค่นี้คิดว่าเยอะแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะไปชมสำหรับสายชีสนะคะไปดูกันห้องนี้ก็พิเศษและพรีเมียมมากเลยค่วนของคนรักชีสแบบเรานะคะนี่นะคะมันจะมีชีสแล้วก็จะมีพวกองุ่นนะคะผลไม้เพราะว่าชีสเนี่ยเขาจะมีความมันเนาะเข้มถ้ามันตัดกับผลไม้แบบนี้นะคะมันก็จะอร่อยมากค่ะเอาไปซัก หนึ 1> 1่งูก่อนตัวนี้ก็เป็นโซนของเนื้อนะคะก็จะมีเนื้อเยอะมากค่ะทั้งเป็ดหรือว่าปลาหรือว่าเป็นเนื้อหมูเนื้อวัวแบบนี้นะคะเยอะามากๆตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อสดที่เป็นเนื้อสโมกแล้วก็เขาจะสไลด์มาให้แบบนี้ตัวนี้ก็จะเป็นขนมผลไม้นะคะอร่อยมากเยอะมากหลายรสชาติมีพายแอปเปลิลนะคะมีบลูเบอรี่นะคะโดนัทเต็มไปหมดนะคะตอนนี้ของกินเราเยอะมากเลยนะใช่ไหมคะ ใช่เดี๋ยวผมจะเอาช็อกโกแลตไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะคะบ๊ายบาย ะะเราจะพาทุกคน,นะคะ่ะไปที่นี่เลยนะคะที่พอตค่ะต้องบอกว่าเป็นจุดที่ Amazing ของที่นี่มากๆนะคะก็อาจจะดูแปลกๆหน่อยนะคะความลึกลับแล้วก็นี่เลยค่ะอยู่ติดกับชายทะเลจะได้ยินเสียงคลื่นซัดสาดตลอดเวลานะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในโซนในป่าของเราซึ่งให้บรรยากาศของความเป็นธรรมชาติที่เรียวมากสุดมากจริงๆค่ะที่นี่แน่นอนว่า วันนี้เราสองคนไม่ได้มาแค่เพียงคนเดียวใช่ไนี่ค่ะ,ะเราพา,าครอบครัวมาด้วยนะคะพาคุณแม่แล้วก็คุณอานะคะมาเที่ยวด้วยนะคะวันนี้จะพามาจิบน้ําชานะคะ,ะบนที่สูงกันนะคะเ,เป็นครั้งแรกในชีวิตของพวกเราแล้วก็ของแม่แล้วก็อาด้วยเหมือนกันค่ะเดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราลองมาถามความรู้สึกะะ <laughs> ว่าอากับแม่ตื่นเต้นไหม แต่ชอบสวยมากสวยมากเป็นครั้งแรกไหมคะแม่ครั้งแรกค่ะครั้งแรกอาเป็นยังไงบ้างชิลๆชิวๆใส่แอดเวนเจอร์นะคะและนี่เลยค่ะเพื่อความปลอดภัยนะคะเขาก็มีเบล์ให้เราต้องคาดก่อนขึ้นด้วยนะคะทุกคนเข็มขัดสั้นค่ะเดี๋ยวให้แม่กับอาคาดด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยของเราทั้ง4ี่คนค่ะเร้อยแล้วค่ะไม่ได้กลัวเลยแต่คาดเสร็จก่อนนะคะพร้อมมากนะคะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นดูข้างบนเลค่ะ ข้างบนสูงไหมคะอุ้ยดูดิดูดิโอหเห็นวิวเห็นวิวเกาะหมดเลยอ่ะมีงานแต่เปเที่ยวมากนะคะทุกคนและนี่คือ Top View สวัสดีค่ะ ท็อปวิวของเราเลยค่ะทุกคนค่ะเป็นการแบบว่ากินอาหารนะคะด้านบนนะคะที่น่าจะสูงที่สุดในชีวิตของออยแล้วแหละวิวดีที่สุดแล้วใช่คือแอบใจสัน่นแต่ก็คือความสวยของธรรมชาติมันมันกลบความกลัวความตื่นเต้นเราไปเลยอเออสวยจริงสวยจริงเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปให้ดูนะคะว่าภาพที่ออกมาจะสวยขนาดไหนนะคะทุกคน ส่วนตัวที่ชอบความพิเศษของโซเนวาคีรีที่นี่นะคะคือเขามีครัวฮาลานเตรียมไว้ให้สำหรับมุสลิมนะคะส่วนตัวพี่มาอิงได้มาถึงวันแรกเนี่ยสอบถามกับทางเชฟนะคะก็พบว่ามีการแยกเครื่องไม้เครื่องมือภาชนะนะคะทุกอย่างเลยแล้วก็ตัววัตถุดิบที่นำมาทำนะคะก็เป็นฮาลานทั้งนั้นนะคะแล้วก็ ประทับใจมากๆก็คือมีน้องที่เป็นพนักงานนะคะเป็นพนักงานในห้องอาหารเนี่ยก็คือท่านหนึ่งที่เป็นมุสลิมก็คอยเดินมาดูแลว,ว่าแบบเราทานอะไรได้ไหมต้องการตรงไหนเพิ่มเติมหรือเปล่าซึ่งมันเป็นความประทับใจที่ไม่ไม่ได้ไม่เคยได้จากที่อื่นนะคะแต่ว่าโรสโกให้เราตรงนี้นะคะก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะก็คือสรุปตอนนี้ลาลาดไปแล้วเคอร์นเทศ3าอย่างนะครับก็คือมีชาตมาซาลามีคิวินทอเดอร์แล้วก็ เป็นพริกนะครับผมทีนี้เราจะเริ่มลาดสอนนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาลองทานกันนะคะนี่จะเป็นครั้งแรกที่เราทานเมนูนี้อ มีความเปรี้ยวหวานนะคะแล้วก็เผ็ดๆของเครื่องเทศนิดหนึ่งแต่อร่อยจริงๆนะจริงๆขอ,อสักสองคำนะ <Wow. S 2> ดีมากเลยส้มคือหวานมาก นีค่ะตอนนี้นะคะเราอยู่ที่เซาบีชนะคะซึ่งเป็นบีชที่เป็นบีชหลักของโซเนวาคีดีและที่ทุกคนต้องมาค่ะเพราะที่นี่มีกิจกรรมทางน้ำเยอะมากๆนะคะให้พวกเราได้สนุกสนานกันมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก็จะมีแพดเดิลบอร์ดเซิร์ฟบอร์ดนะคะทุกคนถ้าเราอยากจะเล่นนะคะเราก็สามารถแจ้งเขาได้เลยค่ะก็จะมีสตาฟคอยดูแลถ้าเราไม่ชํานาญนะคะหรือว่าเล่นไม่เก่งไม่ต้องกังวลเลยเขาก็จะมีคอยประกบเลยค่ะคนสบายใจได้เลยนี่เลยคะ่ะและกิจกรรมทางน้ําทุกชนิดนะคะทุกคนอย่าลืมนะคะเพื่อความปลอดภัยก็คือต้องใส่เสื้อคูุชีพทุกครั้งนะคะ ี้เราอยู่ที่ South Beach Private BBQ นะครับของ Rose s c o ของเรานะครับเดี๋ยวภรรายาผมรออยู่นี่นะครับเนื่องจากท้องเจ็บนะฮะเขาจับมาเป็น private สำหรับแกง Rose s c o นะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าอาหารมีอะไรบ้างเชิญอผมได้ครับ นอกจากอาหารนะครับจะพรีเมียมและสดใหม่ทุกๆวันแล้วนะครับเรายังได้บรรยากาศที่ติดหาดเอ็กซ์คลูซีฟสุดๆนะครับลองดูหาดตรงนี้เลย กำลังจะมาดินเนอร์พร้อมพาทิตตกนะคะตรงน,นี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งเลยนะคะของโซเนวาคิรีนะคะที่เป็นที่ที่สวยมากๆเลยนะคะนั่นเลยค่ะมุมนั้นเลยค่ะและสําหรับอาหารที่นี่นะคะก็จะเป็นเชฟชาวต่างชาตินะคะจะทำไ n ดิ닝ให้กับพวกเราทานกันค่ะเดี๋ยวเราก็ดูนะคะว่าเมนูอะไรบ้างแต่เ,เชื่อมากๆเลยค่ะว่ามันต้องพิเศษแล้วก็หรูเหมือนกับการที่รสโกให้เราเลยค่ะ เกิดบรรยากาศดีๆแบบนี้ขึ้นมาแล้วก็ขอบคุณโซเนว่าคลีที่ทำให้มีบรรยากาศที่แสงพิเศษแล้วก็จะจดจำตลอดไปนะคะ